ครบริหารงบประมาณที่มาจากภาษีของคนสมุทรสาครปีละเท่าไหร่รู้ป่ะ รู้ป่ะอยากเดาว่า ปีละ800 ล้าน เลือกตั้งหนึ่งสมัย4 ปีคือ 3,200 ล้าน นี่คือภาษีของพวกเราที่จ่ายภาษีน้ำมันภาษีอะไร
ไม่เอาธนาธรคนดักแผ่นดิน
นะครับ ภาษีของพวกเรานะครับ
อะไรคุณเคยทำอะไรแผ่นดินบ้าง
คนละ ไม่เป็นไรยังไงฝากนะครับปีนี้นะครับธันวาคม
ประชาธิปไตยลายคุกคามแต่คนอื่น
อยากจะฝากคุณมวยไทยนะ
ปลุกปั่นยุยงเด็กให้แตกแยก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไม่ต้องมาขอบคุณ ไม่เอาสถาบันอยู่เมืองไทยทำไมวะไป คนดับแผ่นดิน หนักแผ่นดิน ยุยงปั่นปลุกปั่นเด็กเงาครอบครัวออกมาเด็กนำหน้าม็อบเลย แม่ตัวเมียหลอกแต่เด็ก
ใจเย็นใจเย็น